And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันพุธพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีนะครับก็เดี๋ยวรอข่าวสารอัปเดตหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าช่วงเย็นจะมีอะไรมาอัปเดตให้เราตื่นเต้นกันหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันนะครับผม คลิปนี้เนี่ยขออนุญาตเข้ามาที่ ID โรนัลโดนิดนึงนะครับเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่โรนัลโดนะครับไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคือไม่ได้ทำคลิปซีรีส์แยกนานแล้วนะครับผมโรนัลโดเมสซี่เนย์มาร์เนี่ยนะเพราะว่าอะไรครับมันอยู่ในช่วงของการเก็บทองนะครับผมประกอบกับการเปิดฟรีที่ผ่านมาเนี่ยนะกี่รอบแล้วล่ะ4แพ็ค5แพ็ค6แพ็คแล้วนะเปิดฟรี6แพ็ครวดเนี่ยไม่มี ID ไหนได้สักตัวหนึ่งเลยทุกคน <laughs> เหมือนเป็นช่วงขาลงนะดวงโชคชะตานะครับแต่ถามว่าท้อหรือเปล่าท้อได้ครับผมแต่อย่าถอยแน่ <laughs> ผมเข้ามาเล่นอีเวนต์นะครับผมบอท Legend นะมันจะมีแบบ3ด่านเนาะคือที่เราไปเล่นเจอกับตำนานนะครับผมการ epic นะฮะเนี่ย3ด่านนะครับด่านแรกมันก็จะง่ายหน่อยนะครับด่านที่3นี่จะเป็นบอท7ดาวใช่ป่ะนะครับผมเห็นบางคนบ่นโอ้โหเล่นไม่ผ่านสักทีนึงนะจริงๆมันเล่นโดยใช้ AI เล่นได้นะครับก็คือกดเข้าไปปึ๊กนะครับผมเราตั้งค่าตรงนี้นะEvent setting ตรงนี้นะครับผมปล่อยให้ AI เล่นได้นะครับก็คือเล่นแทนเราถ้า user ก็คือเราเล่นเองนะครับอันนี้คือให้บอทเล่นได้ครับถ้าขี้เกียจเล่นนะครับขนาดผมปล่อยให้บอทเล่นเนี่ยรู้สึกว่าแพ้ <laughs> แพ้ไป 2-3 ตาเฮ้ยอะไรวะด่านแรกบอทเล่นแพ้ได้ไงวะขนาดที่ทีมเราก็โอเคนะเนี่ยคุณดูทีมล่าสุดของ ID กาโรอ๋อผมว่าน่าจะเป็นที่แผนแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะต้องแบบจัดแผนใหม่หน่อยนะครับผมจัดแผนใหม่แล้วก็เดี๋ยวมีงบอยู่นิดนึงนะฮะอาจจะเปิดสักจุ่มหนึ่งนะครับผมเพื่ออยากได้เบลลิงแฮมมาเสริมทัพนะครับผมเนาะอุตส่าห์ได้โอเว่นนากาตะมานะครับฝนฟาบุยเตนนะครั้งที่แล้วนะครับที่เป็น epic แจกฟรีนะครับผมแผนไหนเหมาะอะฮะคุณคิดว่าแผนไหนเหมาะสำหรับ AI นะครับลองแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับผมคือถ้าเปิดเราถ้าเราปล่อยให้บอทเล่นนะบางคนบอกว่าใช้ possession game ใช้หลัง 5 ใช้หน้าคู่ใช้หน้า 3 อะไรเงี้ยนะจากประสบการณ์ที่คุณปล่อยบอทนะให้ AI เล่นแทนเรานะครับผมคุณคิดว่าแผนไหนเนี่ยดีที่สุดนะฮะแผนแล้วก็สไตล์การเล่นด้วยนะครับ possession game quick counter long ball counter นะลองเล่นกันดูแต่ถ้าเป็นเราเล่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราชอบแบบไหนถนัดแบบไหนถูกปะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองจัดใหม่แล้วกันรู้สึกว่าแผนนี้เริ่มไม่ work สำหรับนักเตะแบบนี้นะครับผมไม่รู้ดิยังไงไม่รู้อะโรนัลโดลูมินิเก้โอเว่นเนี่ยต้องตัดออกสักคนหนึ่งอะทุกคน <laughs> ต้องตัดออกคนนึงต้องจำใจตัดออกคนหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมอาจจะต้องขออนุญาตกลับไปใช้เป็น 4222 ไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่4222 แบบเดิมไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้าว่าโรนัลโดเราตัดออกไม่ได้นะฮะ เพราะว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นพระเอกของแพ็คนะครับผมลูมินิเก้ก็2เท้าโอเว่นก็2เท้าอ่ะลูมินิเก้ก็ไม่อยากตัดดินะครับก็ขอเอาโอเว่นออกเป็นตัวสำรองแล้วกันนะครับผมเนาะและทีนี้จะเอาใครมาเป็นกองกลางนะครับผมจากทีมที่ผมมีตอนนี้นะฮะ เนาะถ้าคือผมจัดแผนแบบนั้นเพราะว่ามีกองหน้า3ตัวเป็นตัวหลักไงถ้าเป็นแบบนี้ขออนุญาตเอาเบลลิงแฮมกลับไปก่อนนะครับผมแล้วก็เอานากาตะยืนต่ำได้ป่าวะนากาตะยืนเป็น CMF พอจะไหวป่าวะเนี่ยCMF ไปก่อนนะเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอาโรดี้นะครับผมการ์ดไฮไลท์ ยืนต่ำๆหน่อย DMF หน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ใช้ line up ชุดนี้เสมอไปนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปเล่นอีเวนต์ไหนนะลีกอิตาลีลีกสเปนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเอาถ้าเป็นตัวหลักแบบนี้นะครับผมก็จัดแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับที่จัดแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะผมอยากได้เบลลิงแฮม <laughs> ถ้าได้เบลลิงแฮมมานะเป็นเบลลิงแฮม107นะมาแทนเบลลิงแฮมการ์ดเขียวนี่จะแจ่มเลยนะเนี่ยฝันเฟื่องอะไรก็ฝันเฟื่องอีกแล้วครับ ต้องกลับมาใช้แผนนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ค่อยๆเล่นไปครับอย่าไปใจร้อนอย่าไปซีเรียสนะครับผมแพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับผมเกลือก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันตอนนี้มีอยู่ 1,000 กับ 2 ทองนะครับ 1,000 กับ 2 ทองนะในกล่องจดหมายมีนิดหน่อยนะครับผมปุ๊บเท่าไหร่โอ้1,072 ก็เปิดได้1จุ่มนะครับ ตอนแรกก็เก็บคิดว่าเอ๊ะเก็บไว้เปิดรอแพ็ค big time ดีๆว่า big time แบบว่าเห็นป่ะเมื่อกี้ทีมผมมาต้องการกลางรับเว้ยกลางรับมาเสริมนะฮะรอแบบพวกbig time ใครอะเวียร่าชาเบียลองโซอะไรพวกนี้นะฮะ ไม่รู้สิคิดไปคิดมาก็เอาเป็นว่าเอาเลยแล้วกันนะครับผมอยากได้เบลลิงแฮมนะครับลองเล่นลองรีวิวแล้วชอบรู้สึกชอบนะครับรู้สึกว่าเล่นง่ายนะครับผมก็ขอลองสักจุ่มหนึ่งนะฮะถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีในอนาคตนะครับผม <laughs> เปิดฟรียังไม่ได้เปิดด้วยหรือว่าจะเป็นเดยองก็ได้นะขาดกลางรับพอดีเลยถ้าเกิดได้เดยองมาเมื่อกี้เอามาแทนนากาตะยืนแทนนากาตะใช่ป่ะหรือมาแทนโรดี้ได้นะครับผม หรือฟานไดก็ได้นะผมเคยเอาบุยเตนไปเล่นเป็นกลางรับเดี๋ยวบอกนะจะเป็นยังไงนะเอาบุยเตนเนี่ยไปอัพตำแหน่ง DMF นะครับผมกับ ID อีก ID นึง ID เนมานะครับผมก็ถือว่าโอเคนะแต่งุ่มง่ามไปนิดนึงแต่ว่าเข้าบอลหนักสะใจดีก็เดี๋ยวค่อยๆพลิกแพลงกันก่อนครับขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ในการเปิดรอบนี้นะครับผมจะได้หรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นไปได้นะฮะเทพดาฟ้าลิขิตนะครับผม <laughs> ขอเบลลิงแฮมเอาเปิดฟรีก่อนแล้วกันนะครับ ขอฟรีหน่อยนะครับอุตส่าห์ขยักไว้1 ID นี่แหละเพื่อจะมาเปิดคลิปนี้แหละครับผมไป ขอหน่อยนะครับฟรีนะครับตุ้มโอ้ย จะเอาอะไรวะเปิดไป30 ID ได้มา1ครั้งเองอะนี่ ID เดียวไม่ได้ลุ้นเด อภิโทอภิถังกะละมังตั้งเด โอ้โห คิดหนักอะเนี่ยบางคนบอกพี่ทำไมเรื่องมากจังเลยเปิดรอบเดียวเปิดมีทองแค่นี้นะครับคุณลองเล่นแบบ challenge แบบนี้นะแล้วคุณค่อยๆเก็บนะทีละ50 บาท50 บาท50 บาทกว่าคุณจะได้ขนาดนี้คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเปิดแต่ละทีมันต้องเลือกเยอะๆครับเลือกเยอะๆคิดเยอะๆลุ้นเยอะๆครับผมใครรำคาญก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าลุ้นเยอะครับผมแต่ละบาทแทบขาดใจกว่าจะได้มาครับขอฟันได้ เบลลิงแฮมเดยอง3ตัวเลยได้เปล่าครับเกิดมาชาตินี้ยังไม่เคยเปิดได้เลยฮะ900แรกแตก3ตัวเนี่ยนะยังไม่เคยเลยครับผม <laughs> ขอสักตัวขอ3ตัวก็ได้นะครับไปลั่นบ้านหน่อยนะครับไป1 2 3ไปเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมผู้แตก <laughs> โอ้ หมดกัน พูดอะไรเยอะแยะ หมดกัน โอ้ แม้แต่ไฮไลท์ก็ไม่มาให้เลย กว่าจะเก็บได้ทีละบาท โอ้ย มันก็ทำให้หมดกำลังใจเหมือนกันนะ เติมสิครับพี่เอาไว้เติม ID อื่นครับ ID Challenge แบบนี้เราจะสายฟรี 100% นะฮะเป็น Challenge ของเรา นั่นคือความยากเว้ย ความท้าทายเว้ย นี่ผมก็พยายามคิดบวกนะ เวลาเปิดไม่ได้ก็พยายามคิดบวกนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอะรู้สึกว่าพักหลังนี่คือ ID Challenge ผมนี่คือแบบเปิดไม่ได้หรือวะ งงมากเลยอะคือบางทีผมก็ไม่ได้อัดคลิปนะ แอบเปิดเนี่ยเมสซี่เนี่ยมาทองมันก็เลยไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับ ว่าจะเก็บเป็นก้อนๆ เป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยสักแบบ 3-4 จุ่มหน่อยนะครับผม แต่ว่าก็ไปแอบเปิดแบบไม่ได้อัดคลิปอัดสั้นๆอะไรเงี้ยแต่เปิดไม่ได้ก็ไม่ได้คลิปมาลงนะ เฮ้ยโอเคเหลืออีก100อะเพื่อเป็ดปาฏิหาริย์บ้านดอนครับบ้านดอนอยู่ไหนส่วนไหนของแผนที่ประเทศไทยก็ไม่รู้นะแต่บ้านดอนมาหน่อยนะครับ100ทอง ให้แหกปากหน่อยครับให้เล่นบ้านหน่อยครับ100สุดท้ายแล้ว เหนื่อยจัด ท้อเลยแบบนี้ เป็นตาท้อ ให้ไฮไลท์มาดีๆสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้ หมดกัน หมดกัน โถ่เอ้ย รู้งี้ไม่น่าเลย รู้ไง <laughs> รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ครับทุกคน ทีมไม่ได้อัปเกรดเลยอะทีมไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยนานมากเลย2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย หลังจากที่ได้ไอ้ของฟรีเนี่ยนะนอกจากของฟรีผมเปิดไม่ได้เพิ่มเลยอะรู้สึกว่าเปิดเพิ่มได้นี่คือได้ตุลามอะตุลาม2 boost ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็เงียบกริบเลยฮะโรนัลโดโดยเฉพาะไอดีโรนัลโดเนี่ยแล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะแต่ว่าเป็นตัวแบบตำแหน่งแบบอาจจะไม่ลงตัวยืนตัวนี้ปะปุ๊บมันต้องไปยืนมาขยับริมเส้นหน่อยอะโอ้ยที่เหลือเป็นของฟรีมาเลยไหมเนี่ยบางคนนี่เลิกไปแล้วนะไอดีแบบเนี้ยเททิ้งไปแล้วนะโรนลโดเป็น1 boost ด้วยซ้ำลูมินิเก้เป็น1 boost ด้วยซ้ำซึ่งลูมินิเก้มี2 boost แล้วโรนลโดมี2 boost แล้วนะครับ แต่ก็ยังเชื่อมั่นและศรัทธาครับถามว่าเริ่มใหม่รีใหม่ได้ไหมรีใหม่ได้เริ่มใหม่ได้อย่างตอนเอ็มบัปเป้มาให้เปิดฟรีครับผมน่ารีมากแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วรีได้ไม่ยากมากนะครับผมก็ต้องใช้เวลาความอดทนนิดนึงนะครับบางคนบอกว่าลงทุนหน่อยครับพี่ลงแรงนี่ก็คือทุนเหมือนกันนะบางคนอดหลับอดนอนนะไม่กี่ชั่วโมงกว่าจะรีได้กว่าจะเล่นได้นะคือทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยบางคนก็ใช้เงินแก้ปัญหาไงบางคนก็ใช้แรงกายนะครับผมเนาะก็แล้วแต่ครับผมแนวทางการเล่นนะความท้าทายนะถามว่าเติมได้ไหมได้นะครับแต่ว่ามันก็สิ้นสุดเลยนะถ้าเติมการสิ้นสุดเส้นทางแบบนี้คือมี2อย่างครับผมก็คือเลิกเล่นท้อเลิกเล่นถอดใจเลิกเล่นไปเลยนะครับผม2เติมฮะถ้าเติมก็คือสิ้นสุด challenge ไปเลยนะครับก็จะไม่มีซีรีส์นี้อีกแล้วนะครับผมก็เป็น ID ปกติอื่นๆเหมือน ID อื่นที่ได้เล่นทั่วๆไปพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับผมสุดท้ายก็เปิดไม่ได้โอ้โหเสียใจว่ะ คือวาสนาผมต้องรอของฟรีต่อไปใช่ไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีกิจกรรม Big Time ให้เราได้เล่นกัน โอ้ยเซ็ง โอเคครับประมาณนี้ครับผมท้อได้ครับแต่อย่าถอยเล่นไปเถอะนะครับจริงๆ บางคนอาจจะหงุดหงิดพี่เปิดคลิปนี้ได้อะไรครับเนี่ยเอามาลงทำไมครับเปิดไม่ได้เอามาลงทำไมครับผมจริงๆผมมีเยอะกว่านี้ที่เปิดไม่ได้นะคุณจะเอาแบบเปิดได้มาลงทุกคลิปเนี่ยคือสงสัยเดือนละคลิป <laughs> โอ้ยมันคือข้อเท็จจริงครับมันคือความเท็จข้อเท็จจริงหรือ challenge จริงๆที่ผมเล่นจริงๆนะครับไม่ได้ทำแบบว่า make ขึ้นมานะครับหรือว่าทำเพื่อเอาคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับผมก็คือมันคือเอามาเล่นจริงๆนะฮะมาเล่นจริงๆในชีวิตจริงเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะท้อได้ครับผมแต่อย่าถอยเด้อแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสู้กันต่อไปฮะเก็บทองกันต่อไปคงไม่ได้เจอคลิปนี้ซีรีส์นี้อีกพักใหญ่เลยนะฮะครับโรนัลโดเนี่ยก็ต้องเก็บทองก่อนนะหมดเกลี้ยงแล้วอ๋อผมลืมไว้ <laughs> แถมนิดนึงลืมการ์ดเขียว <laughs> เดี๋ยว ลืมการ์ดขอบทองครับผมขอเปิดหน่อยดิปลอบใจเอาเฮียเมสมาหน่อยเฮียเมสร่างนี้ได้เปล่า ดูหน่อยดิปึ๊บโอ้ ใครวะน่ะ เบนฟิก้า กลางรับเฮ้ยพอได้ปะวะ พอได้ปะวะคงไม่ดีไปกว่านากาตะหรอก ไปแล้วครับบ๊ายบาย